สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำข้อมูลข่าวสาร เปิดคำทำนายจากพระโคเสี่ยงทาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังพระโคกินน้ำ หญ้า ถั่วและเหล้า คำทำนายจะเป็นเช่นไร เราไปรับชมกันเลยค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ในวันพืชมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งพิธีการนี้ได้กระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกร เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก และถือเป็นสัญญาณว่า บัดนี้ได้ถึงฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยผลการเสี่ยงทายในพระราชพิธีพืชมงคลนั้นได้เสี่ยงทายว่า พระยาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิฐานหยิบผ้านุ่งสี่คืบ พยากรณ์ว่าน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี ส่วนนาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ค่ะส่วนผลการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค พระโคกินน้ำ กินหญ้า กินถั่วและเหล้า ซึ่งผลการเสี่ยงทายดังกล่าว พระโคได้กินน้ำหรือหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี พระโคกินถั่ว พยากรณ์ว่าพลาหาร ภักษาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี และพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่า การคมนาคมสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆ และได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ